ค่ะสำหรับผลงานของโนนี่นะคะโนนี่ก็เป็นทั้งพิธีกรนักแสดงแล้วก็นางแบบค่ะภาพยนตร์เรื่องแรกนะคะก็ชื่อเรื่อง Full Moon ค่ะเป็นภาพยนตร์ของอเมริกาค่ะแล้วภาพยนตร์อีกสามเรื่องต่อมาก็มีประสบการณ์ได้ไปร่วมงานกับบอลิวูดตอนสมัยเรียนอยู่ที่ประเทศอินเดียค่ะก็มีเรื่อง ตีเบกบาดราวันทริมาราคานค่ะสามเรื่องและเรื่องสุดท้ายที่ได้ทำงานก็ตอนที่กลับมาอยู่เมืองไทยค่ะภาพยนตร์เรื่องหนึ่งสี่สี่แปดรักเราของใครค่ะปี สองพันสิบสี่ ค่ะเล่นกับสายป่านค่ะส่วนผลงานถ่ายแบบนะคะก็เริ่มถ่ายมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดแล้วอะค่ะตอนนี้ก็ไม่ต้องบอกอายุจริงเนาะ <laughs> ก็มีทั้งถ่ายที่ประเทศญี่ปุ่นที่ฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์อิตาลีแล้วก็ประเทศไทยค่ะก็มีแบรนด์ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้มีพลุตค่ะของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะค่ะผลงานผลงานที่ออกสื่อนะคะสำหรับสื่อออนไลน์ก็มี ดับเบิลยู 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 ดอท วาเลนติโน ขีดโฟโตกราฟี ดอท คอม ค่ะเพราะโนนี่เป็นนางแบบของ Valentino ค่ะใครสนใจอยากจะชมผลงานหรือภาพถ่ายก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะรวมทั้งโนนี่เป็นเบื้องหลังของเว็บไซต์นี้ด้วยค่ะพิธีกรโนนี่เป็นพิธีกรรายการเชื่อไม่เชยนะคะเมื่อปี สองพันสิบสี่ มาก่อนเป็นหมอดูนะคะดูสดๆเลยนี่ความสามารถพิเศษนะใครที่อยากดูดวงกับโนนี่ก็ติดต่อมาได้เนาะ <laughs> แล้วก็มีผลงานโฆษณาสองโฆษณาค่ะโฆษณาของ Cat Trade Plus น่าเสียดายที่ไม่ได้ดูปีที่แล้วก็จะได้เห็นกันที่เป็นฆาตกรโรคจิตที่ปลอมตัวเข้าไปอยู่ในบ้านพี่ติ๊กมิสเตอร์ทีมนะคะ <laughs> แล้วอีกอันหนึ่งก็เป็นมิวสิกวิดีโอกับโฆษณาของ Smirnoff Electric ค่ะก็ผลิตภัณฑ์จะเข้าเมืองไทยก็เดือนมีนาคมนี้แหละค่ะเดี๋ยวก็จะได้เห็นข่าวกันเนาะแล้วอีกรายการหนึ่งค่ะรายการ Recap the Tussi Diary ค่ะพวกเราเป็น mentor ค่ะโนนี่เป็นหนึ่งใน mentor ในรายการที่จะพูดถึงเกี่ยวกับการถ่ายทำแล้วก็เบื้องหลังแล้วก็สรุปการทำงานเกี่ยวกับภาพยนตร์ซีรีส์เรื่อง Tussi Diary Show ค่ะยังไงก็ขอฝากผลงานด้วยนะคะขอบคุณค่ะ